สวัสดีครับ งานตจวนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง U2 ตัวนี้มีอิโมนะครับ ลงท้ายด้วย 8161 นะครับ ก็ทำการตัดอิโมนะครับ เอามาลองในรถ U2 นะครับ ดูว่ามันจะสตาร์ทติดได้ไหมกล่องเดิมก็ยังอยู่นี่นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับ ติดได้นะครับ กล่องใบนี้นะครับ ผ่านนะครับใช้ได้ดูไฟรูปเครื่องยนต์ ไฟรูปเครื่องยนต์ไม่โชว์นะครับก็ปกตินะครับดับก่อน เดี๋ยว on ดูใหม่ นะครับเดี๋ยว สัก10 วิก่อนให้ไฟรูปเครื่องยนต์ขึ้นก่อน <coughs> ครับไฟรูปเครื่องยนต์ขึ้นนะครับเข็มกวาด สตาร์ท โอเคนะครับ จบงานครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับโยเซอร์วิสครับ